สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
พ้อกันในวันที่สิบสองพี่น้องเดือนธันวาสองพันยี่สิบห้า ตอนนี้น้องสลาเข้าครัวเฮ็ดแนวกินยามเช้า ปิ้งซี้นเนาะ ปิ้งซี้นกินข้าวเช้า ขอบคุณคุณป้าคนงาม เพิ่นซื้อซี้นให้พันห้ากิน ตั้งแต่เมื่อวานพู้นแหละ
สอง
หยังสองพัน
กายยังบ่อิ่มที่แรกว่าพันหนึ่ง
สองพัน เออสองพันบ่เฮ้ยสมพอแล้วจังหวัด
ขาสองพัน
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้าเด้อซื้อซี้นให้สองพัน ตอนนี้น้องสลัด
เอาถ่านใส่น้อยเลยก็เอาถ่านมัน
เอาใส่รถ
ถ่านน้อย
ถ่านมันแบบ มันขี้เถ้าหลายมันไหม้ไหม้เนื้ออ่อน
มันเบา ใหม่ยังเบาเบาเอาสืบมา
อ่า บ่คืออัน ของไผเราเอาตอนนั้นว่าเออเรา เคยไทบ้านเนาะ โอ้คักอีหลีนั่นน่ะ ลูก ลูกชายอยากไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเห็นน้องไปโรงเรียน เห็นน้องไปโรงเรียนบ่อยากไปโรงเรียน ครูมาแล้วบ่
มาเลย แย่น้ำข่อยด้วยนี่อ่ะ เนี่ยมาหน่อยมา ไปให้ร้อยไปกันเลย ไปไปได้นี่ ดวงมันไหม
หอมห่วยๆเลยพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว เอาสำลาสำลาแล้ว เอาสำลาแน่เอาสุกคักๆแน่ ปนกันไป ลูกชายอยากไปโรงเรียน ก็เลยให้แม่พาไป อยู่ใกล้อยู่แต่ว่า เขาเจ้ายังบ่รับพี่น้อง ยังบ่ฮอดสามปี เขาเจ้ารับสามปีขึ้นไป อันนี้ยังอีก เดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าก็สิฮอดสามปีวันที่ ยี่สิบห้า เดือน มังกร เดือน เดือนหนึ่ง เดือนกรกฎาคมบ่ คันเดือนไทย เดือนมกราบ่ เดือนไทยมกราคันสิแม่นแต่เดือนลาวเขาเดือนมังกรเดือนหนึ่งอะไรพี่น้องเอ้ย เดือนหน้านี่ ก็สิฮอด เดือนหน้าวันที่ยี่สิบห้าก็สิฮอดสามปีเต็ม เขาเจ้าจังสิรับ ไก่น้อยนะ สามปีปลายแล้ว ก็เลยได้เข้าก่อน เข้าก่อนเพราะยังบ่ฮอด มันก็สองปีกับสิบเอ็ดเดือน ไปแต่มันใกล้โรงเรียนก็ได้ ดินติดกับดินเฮาเลยดินโรงเรียน ติดกันเลย แต่มันก็มีแต่อนุบาล เขาเจ้ารับแต่อนุบาล พวกปอเขาย้ายลงไปบ้านหนึ่งอีก อันนี้ต้มแซ่บน้องตัวนี้ ในหม้อนี่ต้มแซ่บ ส่วนตัวนี้ย่างแซ่บๆ แจ่วเพี้ย ขมๆหน่อยหนึ่ง คักขนาด ใกล้สิสุกแล้วแหละ อันอยากให้มันแซ่บมันต้อง พอดีสำลา บ่สุกคักเด้พี่น้อง ให้มันกรอบนอกนุ่มในปัดตัดมามันคือสปาเกตตี้นะเยิ้มๆนะโอ้สุดยอดเลย แต่ของเฮานี่เอาสุกคักเลย <laughs> บ่มีเยิ้มเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังกำลังพี่น้องกำลังสิสุก หอมๆเลย เบิ่งเอาออกมาเบิ่งก่อนจักตอน ตัวใดสุกนี่แหละ เบิ่งพอดีบ่ซ้ำนี่ สุกหลายมันเหนียว อืมพอดี มันจังบ่เหนียว พอดีกรอบนอกนุ่มใน หลายสุกหลายเหนียว ส่ำนี้โอเคเลย พอดีครับเลยพี่น้องซ้ำนี่ พอดีคักเลยพี่น้องเว้ย อืมเยับๆเลย แซ่บๆแซ่บๆ นี่แจ่วเฮา แจ่วเพียใส่ดีขมๆ เบิ่งขออนุญาตซิมเบิ่ง จักตอนหนึ่งเนาะ อืม คักอีหลี คักคักคัก กินข้าวเคียง โอ้แซ่บอีหลี แซ่บแฮงพี่น้อง กินคาเขียงนี่มันสุดยอดอีหลี ต้มแซ่บเฮาก็ โอ้ ผดอวกๆเลย แซ่บๆสมว่าเลยผู้โอ้บ่เห็นหยังซ้ำ อายขนาดอ้าวออกมาใกล้ๆนี่
เออ แน่โรงพยาบาลก็ยังยิ่งเนาะบ่คิดว่าบ่คิดว่า บ่คิดว่าโรงพยาบาลมันคน ทุกข์คนยากคนที่จัง
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี